ณตอนนี้นะคะเราก็ได้นำเพื่อนๆมาสู่เกาะสมุยนะคะ หลอกล่อเพื่อนๆมาได้นะคะ จากกรุงเทพตอนนี้ถึงสมุยแล้วนะคะ ให้ดูวิวก่อนนะคะตรงนี้นี่ก็จะเป็นท่าเรือซีคานนะคะ ค่าเรือก็แค่ 240 บาทนะคะเอาดูชมโฉมหน้าเพื่อนๆกันนิดนึง อาจารย์ออยนะคะ เพื่อนเติ้ลอันนี้พี่ปูลูกทัวร์อันนี้น้องแอน <laughs> ก็ขณะอยู่บนเรือเราก็มีเรื่องขำๆกันนิดนึงนะคะ <laughs> เนื่องจากว่าคนกรุงเทพอะค่ะ อาจจะไม่ค่อยได้นั่งเรือ เรือก็ดำเนินมาเกือบจะถึงท่าแล้วล่ะค่ะ เพื่อนก็เดินไปถามฟอนต์ว่า พี่พี่เมื่อไหร่เรือจะออก
เรือไหนอะ
<laughs> แล้วเขาก็ถามว่าเรือไหนล่ะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะเอาวิวสวยนิดนึง จริงมันร้อนนะคะ แต่ไม่ร้อนเท่าไหร่นะวันนี้ไม่ร้อนมาก
ไม่ร้อนมาก
ไม่ร้อนมากอากาศกำลังชิลๆ บรรยากาศก็ยังสวยงามเหมือน 20 ปีที่แล้วนะคะ 20 ปีที่แล้ว แต่ก่อนไม่มีตรงนี้เลย จริงเมื่อ 20 ปีที่แล้วนะไม่มีนะพี่ ตรงเนี้ย ตอนนี้ก็เกาะสมุยก็มีแท็กซี่แล้วนะคะ แต่ก่อนไม่เคยมีเหมือนกัน เดี๋ยวไกด์ก็กะว่าจะพาเพื่อนๆไปขึ้นรถเมล์
แต่ผ่านมา 20 ปีแล้วยังกล้าเป็นไกด์อะเนี่ย
<laughs> ตอนนี้เหนื่อยแล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามชมตอนต่อไปนะคะ ว่าเราจะไปไหนกันต่อ ไกด์ยังนึกไม่ออก